เอามาใกล้ๆจักหน่อยเพราะว่าเสียงย่างเสียงนะ
เออได้อยู่ ได้อยู่
ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 นะครับ มาท่องเที่ยวอยู่ประเทศลาว เป็นลาวใต้ คือปากเซ จำปาสัก มื้อนี้ก็โชเฟอร์นี่เพิ่นรับใช้มาได้ 2-3 มื้อแล้ว เป็นรถตู้เหมา เหมาเมื่อวานนี่ก็ไปพรพระเพ็ง มื้อนี้เพิ่นพามาตาดผาส้วม
ตาดผาส้วม
จากปากเซก็ประมาณ 40 กว่ากิโล ก็กำลังสิเดินทางไป ก็ถือว่าดี เพิ่นบริการนี่ยังดีสู่อย่าง แล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ในโต ไปไสเพิ่นก็บอกว่าอันนั้นคืออันนั้นนี่ดี ชื่อว่าจั่งใดเกาะท่าน
อ๋อ ชื่อเล่น ชื่อแอครับ
ชื่อแอ
แม่นแล้ว ชื่อแอ
ชื่อแอ บ้านเกิดเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ปากเซนี่ล่ะ หาเงินนี่ได้หลายกว่าคนไทยเพิ่นนี่ แต่ค่าเหมารถนี่ให้ว่ามื้อเดียวนี่ 3-4 พันนี่ เอาเฮ็ดได้หั่นน่ะ ไทยเฮาหามื้อละ 300 หนึ่ง ลาวเก่ง ก็เลยต้องติดตามต่อไป ต่อไปสิถ่ายน้ำตกผาส้วมให้เบิ่ง นี่เฮาก็มาฮอด มาฮอดก็ประมาณ 3 โมงเช้าของวันวาเลนไทน์ ก็คือวันที่ 14 มื้อนี้ ปี 2016
แม่น
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็ติดตามตอนต่อ